สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง DreamMakerChannel ช่องคนชอบเล่นเกมแต่ไม่ชอบเล่นเอง <laughs> ทำเสียงอารมณ์ดีไว้ก่อนนะ เพราะว่าเรามาเล่นเกมสยองขวัญกัน <laughs> มันเป็นเกมที่ชื่อว่า The VHS Paradise ก็คือเป็นร้านวิดีโอนะ VHS วิดีโอนะก็แบบสมัยก่อนมันเป็นเทปแบบอันใหญ่ๆนะ อาจจะไม่ทันกันหรือเปล่าเนาะ เกมนี้เนี่ยเห็นว่าสยองพองขนนะ เราจะต้องเจอกับโจรด้วยอะไรด้วยนะ แต่ไม่รู้ว่าเกมจะแบบมีภาพที่เวียนหัวหรือเปล่านะ ถ้ามันปวดหัวเนี่ยมันจะน่ากลัวยิ่งขึ้นไปอีกนะ เพราะว่าจะต้องดมยาดมนะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปผจญภัยกับความน่ากลัวนี้กันเลยดีกว่านะ ไม่กลัวก็ตามมา เขาบอกมีตั้งฉาก3ฉากจบเลยนะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะว่า จะเป็นยังไง โอเค นี่ไง เป็นแบบร้านวิดีโอนะ เปิดอัตโนมัติ โอเค สีตรงนี้ก็คือให้เรามาอ่านสินะ กด E นะ กด E อ้าวโรเบิร์ต หวังว่านายจะโอเคนะ ฉันแบบพอดีเป็นไข้นิดหน่อย กำลังค่อยๆจะหาย next อย่าลืมนะว่าต้อง เริ่มทำงานเนี่ยให้เปิดคอมพิวเตอร์ แล้วก็ฉันมี หนังที่แบบว่า เอาไว้ให้นายดูตอนที่นายทำงานเสร็จด้วย แล้วก็ได้ข่าวว่าโจรมันชุกชุมนะ ยังไงก็ระวังหน่อยตอนกลางคืนน่ะ ดูให้ดีๆนะว่าใครทำอะไร ถ้าเกิดเห็นใครออกไปในแบบ ออกไปจากร้านโดยไม่จ่ายตังค์รีบไปจับมาเลยนะ จากจรอู้ครับผม ลูกค้าไม่จ่ายตังค์นี่คือ ต้องวิ่งตามเลยเนาะโอเค กด E เปิด สตาร์ทสิภาพ ไหนซ้อมได้ซ้อม อ๋อ โอเค เราวิ่งออกไปได้นะ โอเค เราเห็นเป้าหมายของเราแล้วเข้ามาในร้านแล้ว เขาเดินไปเลือกวิดีโอนะ สวัสดีครับ ไม่ทราบว่าต้องการเรื่องอะไร ต้องการให้ช่วยไหม เราจะจับตามองนายอย่างดี หยิบยัง หยิบแล้ว โอเค ถูกใจไหมล่ะ ถูกใจก็มาจ่ายตังค์ โอเค ดีมากครับ กด E สวัสดีครับท่าน หนึ่งม้วนเนี่ย ราคา$2ครับ$2ก็ประมาณ70 บาท โอ้โหไม่มีอะไรที่จะดีไปกว่าการดูหนังตอนกลางคืนแล้วสินะ ว่าแต่มันเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ วันนี้ไม่มีความสุขเหรอครับ คือแบบพอดีบริษัทมีการลดขนาดลงก็เลยไล่ออกโอ้โหฉันทำงานในออฟฟิศแต่ตอนนี้ไม่ต้องใส่ชุดสูทแล้วล่ะไม่ได้ทำงานแล้ว โอ้โหเสียใจแย่เลยนะครับว่าแต่งานที่ทำมันดีหรือเปล่า ไม่หรอกหัวหน้ามันโง่นะแต่แบบ ตอนนี้ก็กำลังหางานใหม่เลยแต่ว่าก็ดูหนังไปก่อนแล้วกัน เข้าใจครับโชคดีนะที่แบบว่าหัวหน้าผมค่อนข้างจะเป็นคนดีอ่ะก็เขาช่วยให้ผมมีงานที่มีความสุขอ่ะ ปกติแล้วเราต้องเจอคนที่แบบว่านิสัยไม่ดีแล้วก็เจอโจรบ้างอะไรบ้างแต่ว่าก็หวังว่าจะ ได้งานเนี้ยเพราะว่าผมยังเรียนหนังสืออยู่เลย ใช่ช่วงนี้เมืองไม่ค่อยปลอดภัยนะมีโจรมากมายเลยอ่ะมีคนเลวเยอะด้วยเพราะงั้นนายดูแลตัวเองดีๆนะฉันเพิ่งตกงานด้วยฉันอาจจะเป็นโจร โอเคครับขอให้สถานการณ์ของเราทั้งคู่ดีขึ้นนะครับก็ สู้ๆนะครับ โชคดีครับ ได้เลยจ่ายตังค์ยังเนี่ย จ่ายแล้วเปล่า ยู ว่าแต่ยูเพย์หรือยัง ไม่แน่ใจว่ามันคุยแต่มันไม่รู้มันจ่ายหรือยัง <laughs> เฮ้ยแล้วเราวิ่งแล้วเราเหนื่อยด้วยนะเนี่ย ติ้งกดกระดิ่งได้นะ เฮ้ยคุณเสื้อฟ้าผมจะ ยืนมองคุณตรงนี้เลยนะครับ โอเค ชอบเปล่า ชอบมาจ่ายตังค์กูบอกว่าชอบมาจ่ายตังค์มาทางนี้โอ้ไม่เอาดิ หายไปไหนแล้ว โอ้โหวิ่งตามไม่ทัน ไอ้ชั่วเอ้ย มีอีกเหรอโอ้โหคราวนี้ประกบเลยนะประกบตัวตัวเลย คุณ หยิบ แล้วก็อย่าขโมยนะ มาทางนี้มาทางนี้เลยตามมาครับ ตามมากันอย่างนี้เลย จ่ายตังค์ จะยืมไป2วันเนี้ยเท่าไหร่เหรอ2วันเนี้ย$3ครับ หนังเรื่องนี้สนุกมากเลยผมชอบมาก โอเคเอาไปฉันไม่มีเวลาคุยหรอกถนนมันอันตรายเมื่อกี้ก็เห็นอยู่ว่าโดนขโมยไป1ครับโอเคครับดีครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ โอ้โหเมื่อกี้ขนาดสปรินต์ตามแล้วยังไม่สำเร็จเลย เอาไงวะ อยู่ในเคาน์เตอร์ไม่ได้เลยเนี่ย มีมาเป้า ไง เฮ้ย ขอดูแลเป็นการแบบใกล้ชิด ถ้าคว้าแล้ววิ่งนะวิ่งตามทันทีเลยนะ เฮ้ยเสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะเสียงอะไรวะ อ๋อเสียงประตูตรงนี้มีประตูตรงนี้ด้วยเหรอ มีลงชั้นล่างด้วย มาจ่ายตังค์ คุณทำดีคุณทำดี คุณลูกค้าดีมากครับ ขอยืมหนังสือเอ้ยไม่ใช่ยืมหนังเรื่องนี้ไม่ใช่หนังสือแล้วหน้าแบบยิ้มแป้นเลย3 วัน ได้ครับถ้า3 วันแล้วก็$4ครับ โอเค ลูกฉันต้องชอบหนังเรื่องนี้แน่เลย เฮ้ยถ้าอย่างนั้นน่ะเอาไปเป็นแบบซื้อไปเลยดีกว่าไม่เช่าดีกว่าหรือเปล่าครับเพราะว่าเช่าไปเสร็จเดี๋ยวเมื่อคืนนี่มันเป็นของขวัญลูกคุณเหรอ ไม่หรอกพอเขาดูไม่กี่วันน่ะเดี๋ยวเขาก็ลืมแล้วฉันก็เอามาคืนไงล่ะประหยัดดีเขา11 ขวบเองแล้วเขาชอบดูหนังแอคชั่น โอเคครับได้ครับ โอเค เฮ้ยห้องนี้คืออะไรอ่ะ นี่ห้องอะไรวะ ห้องดูหนังเหรอเดี๋ยวเราค่อยมาดูนะเดี๋ยวเรากลับขึ้นไปก่อน เดี๋ยวมีคนขโมยของเรา <laughs> เฮ้ยมีการ์ตูนให้ดูด้วย The Last Sentinel กับ The Maze เฮ้ยหน้าตาไม่น่าไว้ใจเลยนะแต่เราจะตัดสินคนที่หน้าตาไม่ได้ ว่าแต่คอคุณไปโดนอะไรมา คุณลูกค้าครับคุณคอคุณโดนอะไรมาครับ หยิบสิ หยิบแล้วก็อย่าวิ่งนะ นี่ฉันจะเอาไปให้หลานของฉัน ให้แล้วก็ไม่ให้ no มีรถตำรวจมานะ เยี่ยมไปเลย จับโจรได้หนึ่งโอ้โหเยี่ยมไปเลยครับ เราต้องอยู่ข้างนอกเนี่ยแหละจะได้จับทันเฮ้ย นายไม่ใช่คนเดิมใช่ไหม ทำไมหัวนายเหมือนซอมบี้เลยวะ เอาดู เอายังเลือกไม่ได้เหรอนี่คือลูกเล่นป่ะเนี่ย ฮะ หลอกล่อป่ะเนี่ย ดันมาเลย จ่ายตังค์มาเลยนี่โอเค เฮ้ย การเดินทางของเจ้ากระต่ายเซ็กซี่ตัวเนี้ยคุณจะซื้อมันหรือว่าจะเช่าดีล่ะครับ ดูจากชื่อหนังแล้ว <laughs> Naughty Rabbit ฉันจะซื้อไปเลยเพราะว่าน่าจะใช้บ่อย $20ครับ เอาเงินไปโอ้โห นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่แคชเชียร์ไม่ได้มีสีหน้าท่าทางอะไรตอนที่ฉันซื้อหนังเรื่องนี้เลยอ่ะนายเป็นคนดีจริง แน่นอนว่ามันต้องเป็นหนัง <laughs> อย่างว่า ข้อหนึ่งคือ ผมไม่สนใจหรอกว่าคุณจะคิดยังไงกับผมนะว่าผมแบบว่าไม่มีการบูลลี่คุณนะคุณไปเหอะข้อสองคือแบบ ผมก็ชอบนะหนังเรื่องเนี้ย ดูแล้วตื่นเต้นดีครับอ๋อแสดงว่าเราก็ดูมาเหมือนกันนะ <laughs> ข้อสามคือขอโทษครับแต่ว่าผม เขาไม่อนุญาตให้ผมคุยเล่นกับลูกค้า ข้อสี่คือแบบว่าพอดีจะปิดร้านแล้วก็เลยแบบว่า อยู่คุยด้วยไม่ได้ก็ขอบคุณที่ซื้อนะครับพอดีจะปิดร้านแล้ว ก็เดี๋ยวกลับไปดูให้อิ่มหนำสำราญเลยนะดูให้ฟินเลยนะลุง Naughty Rabbit <laughs> กระต่ายผู้แสนแบบ เซ็กซี่อย่างเงี้ยเหรอ เอาว่ะ เสร็จงานแล้วไงต่อ โอเคเสร็จงานแล้วไปดูหนังที่จอน ไว้ให้ดีกว่านี่หนังไง ทำไมเราต้องดูวะ close shop แล้วก็ไปดูไหมอย่าพึ่ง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  มันมีอะไรที่เราทำได้อีกไหม หรือว่าเราก็ต้องลงไปดูหนังก็จบไปโอเคลงไปดูนะลงไปดูกันทุกคนหนังน่าจะหนังดีไม่งั้นเขาไม่ recommend ไปครับ เราคงไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของหนังใช่ไหม แบบหนังสยองขวัญนะ โอ้โหหนังแบบกระจอกว่ะดูแล้วก็รู้เลยว่าหนังมันจะจบยังไงอ่ะ ทำไมจอนถึงแนะนำให้ฉันมาดูเรื่องนี้น่าดูแล้วก็เบื่อเบื่อ กลับบ้านดีกว่า โอเคกลับบ้านนะ ก็คือเราลงมาข้างล่างเมื่อกี้ไงล่ะ มีอะไรไหมตรงนี้ไม่มี นี่มีห้องอะไรด้วยก็ไม่รู้ ห้องเปิดไม่ได้นะ อู้มีของกินพร้อมเลยนะอยู่ชั้นใต้ดินน่ะ ชั้นใต้ดินนี่ถ้าสร้างไม่ดีมันจะต้องอึดอัดมากแน่เลยนี่ห้องอะไรอ่ะ ห้องเก็บ วิดีโอลับเหรอ โอเคกลับบ้านกันเถอะ แล้วคือเราทำงานกะดึกแล้วก็ยังดูหนังจนดึกแล้วก็ค่อยกลับเนี่ยนะเราไม่ต้องปิดไฟก่อนเนาะ ต้องทำอะไรไหมอ่ะไม่มีแล้วนะมันไม่มีสีชมพูก็แสดงไม่ต้องทำแล้วนี่ห้องอะไรห้องน้ำเหรอ โอเคกลับบ้านเถอะ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเนี่ยขึ้นรถป่ะนี่ไงขึ้นรถ งูน รถมันวิ่งเองนะนี่ไม่ได้ต้องกดอะไร โอ้ยข้างหน้าเป็นรถบัส เป็นถนนแบบ เลนเดียวนะต้องขับต่อๆกันโอเคค่อยๆไป เว้นระยะห่างให้เพียงพอต่อการเบรกนะจะได้ปลอดภัย เฮ้ย กลับบ้านปลอดภัยฉากจบที่3แล้วมันก็เป็นหน้าจอดำๆค้างงี้เลยนะกลับบ้านปลอดภัยก็คือดีแล้วเนาะเราก็ไม่ต้องไปหาที่กลับบ้านไม่ปลอดภัยกัน <laughs> โอเคแล้วไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะก็อยู่รอดปลอดภัยสำหรับวันนี้ก็ลาก่อย